วิธีการใช้งานกรอกใบสมัครออนไลน์สำหรับผู้ปกครองนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ regis.schoomy.com นะคะ จากนั้นไปตรงเมนูสมัครนักเรียนค่ะ ตรงนี้ก็จะให้กรอกเลขใบสมัครกับรหัสนักเรียนที่ได้รับมาจากใบสมัครนะคะ แล้วก็เลือกรูปถ่ายนักเรียนค่ะ ตรงนี้ก็เลือกโปรแกรมที่ต้องการสมัครนะคะ ว่าต้องการสมัครโปรแกรมอะไร แล้วก็กรอกเกรดเฉลี่ยเดิมค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ใบแสดงผลการเรียนจากโรงเรียนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนักเรียนค่ะ กรอกเลขประชาชน 13 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกคำนำหน้า แล้วก็กรอกชื่อสกุลของนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดตามรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นพ.ศ. แล้วก็ตามด้วยเดือน แล้วก็ตามด้วยวันที่ค่ะ แล้วก็เลือกเชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะคะ ให้กรอกข้อมูลบ้านเลขที่ค่ะ หมู่บ้าน ชื่อถนน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ ตรงตำบลแล้วก็กรอกตำบล แล้วก็มันก็จะขึ้นอำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกรอกตรงข้อมูลครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลของบิดามารดาผู้ปกครองนะคะ ตรงนี้ก็กรอกชื่อสกุลบิดามารดา อายุ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของบิดาค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลมารดาค่ะ ชื่อสกุล อายุ เบอร์โทรศัพท์ของมารดานะคะ จากนั้นก็กรอกชื่อผู้ปกครองนะคะ ถ้าไม่ใช่บิดามารดาที่เป็นผู้ปกครองก็ให้กรอกชื่อผู้ปกครองค่ะ ถ้าเป็นชื่อบิดาหรือมารดาก็ให้กรอกชื่อบิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้อมูลการศึกษาค่ะ ว่าต้องการสมัครชั้นเรียนเท่าไหร่นะคะ ม.1 เทอมที่ 1 ปีการศึกษาไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชื่อโรงเรียนเดิมค่ะ ว่าจบการศึกษาจากโรงเรียนเดิมที่ไหนนะคะ กรอกชื่อโรงเรียน ชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดของโรงเรียนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชั้นเรียนศาสนาเดิมค่ะ ว่าจบชั้นศาสนาจากตาดีกาหรือโรงเรียนอะไรนะคะ ก็กรอกข้อมูลตรงช่องนี้ค่ะ ชื่อหมู่บ้านของโรงเรียนศาสนาเดิมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นศิษย์เก่าหรือว่าไม่ใช่ศิษย์เก่าโรงเรียนดารุสก็ให้กรอกตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลวัคซีนค่ะว่าได้ฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่ไปแล้วบ้างนะคะ เป็นข้อมูลวัคซีนของนักเรียนค่ะ ว่าเข็ม 1 ฉีดวัคซีนอะไรวันที่เท่าไหร่ฉีดที่ไหนนะคะ ก็กรอกตรงนี้ค่ะ เข็มที่ 2 ถ้ายังไม่ได้ฉีดเข็ม 2 หรือเข็ม 3 ก็กรอกว่ายังไม่ได้ฉีดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานการสมัครนะคะ ก็ให้เราติ๊กตรงหลักฐานว่ามีหลักฐานใดบ้างนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะให้กรอกข้อมูลผู้แนะนำการสมัครนะคะ ก็ให้เรากรอกชื่อผู้ที่แนะนำการสมัครนะคะ ส่วนช่องนี้ก็ไม่ต้องกรอกนะคะ จะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่เอาไว้กรอกค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลย จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าใบมอบตัวนะคะ ตรงหน้านี้ตรงไหนที่ข้อมูลยังไม่ครบก็ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ตรงนี้ก็หมู่โลหิตค่ะ ให้ใส่กรุ๊ปเลือดค่ะ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงโรคประจำตัวของนักเรียนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เรากรอกไปก่อนหน้านี้ ถ้าพักกับบิดามารดาก็ให้ใส่ว่าพักกับบิดามารดานะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลพี่น้องของนักเรียนนะคะ พี่น้องที่กำลังศึกษา แล้วก็สถานภาพบิดามารดานะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของบิดาในส่วนที่ยังไม่ครบก็ให้กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเลขบัตรประชาชนของบิดานะคะ ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิดนะคะ ตรงช่องที่ยังไม่ครบก็ให้กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ให้กรอกอาชีพสถานที่ทำงานรายได้ของบิดานะคะ ต่อไปก็เป็นข้อมูลของมารดาค่ะ เป็นเลขบัตรประชาชนของมารดา ชื่อที่อยู่ อาชีพสถานที่ทำงานรายได้ของมารดานะคะ ตรงนี้ก็ให้กรอกอาชีพสถานที่ทำงานของมารดานะคะ ถ้าไม่มีรายได้ก็ให้กรอกศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็ให้เลือกว่าใครเป็นผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลการศึกษาที่ได้กรอกไปแล้วหน้าใบสมัครนะคะ ตรงนี้ก็ให้ติ๊กตรงหลักฐานการสมัครที่มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของผู้แนะนำที่เราได้กรอกไปหน้าใบสมัครนะคะ จากนั้นก็กดบันทึก